สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่เป็น EP แรกที่เราได้เจอกันนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นๆนะ ตามท้องนานะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวได้ข้าวไปเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะมาดูบรรยากาศท้องนาบ้านผมนะ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP แรกนะครับ ที่เราได้เจอกันนะ กับช่องของผมนะครับ ก้อง โกศัยนะ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับยามเย็นๆวันนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศท้องนาที่เก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ สำหรับการเรียกว่าทำนานะครับ ในปัจจุบันก็นาก็เก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ตอฟางข้าวนะ ที่อยู่ในท้องนาปัจจุบันนะครับ บรรยากาศก็สบายๆนะฮะ สำหรับบรรยากาศในยามเย็นๆวันนี้นะครับ ก็นำมาให้ท่านได้ดูกันนะครับ นี่ก็เป็น EP แรกนะฮะ ที่เราได้มาเจอกันใน YouTube นั่นเองนะครับ ก็จะพยายามทำหลายๆ EP นะครับ แล้วก็จะพยายามนำวิถีชีวิต หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะ ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับการดำเนินชีวิตนะครับ สำหรับชาวไร่ชาวนาชาวสวนของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศในช่วงยามเย็นๆ ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้แดดกำลังอ่อนๆ กำลังสบายๆกันเลยนะ สำหรับหลายๆท่านที่อยากดูบรรยากาศนะฮะ นี่เป็นท้องนาในจังหวัดแพร่นะครับ บ้านผมเองนะ ก็ดูบรรยากาศกันไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ อ่ะ นี่ก็เป็น EP แรกที่เราได้มาเจอกันนะครับ มีการเลี้ยงวัวนะครับ มีการปลูกถั่วนะ มีการปลูกถั่วสำหรับชาวไร่นะครับ หลังจากที่ เกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะปลูกถั่วบ้าง ปลูกข้าวโพดบ้างนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของ ชาว ไร่ชาวนาใน จังหวัดแพร่หรือ บ้านของเรานั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนะฮะ หลังจากที่ เกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่ผมก็ได้ ปลูกในเรื่องของ ถั่วนะฮะถั่วฝักยาว ตอนนี้ จะเป็นอย่างไรกัน เรามาดูกันนะครับว่าถั่วฝักยาวของเรา เป็นยังไงกันบ้าง อ่ะตามมาดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ปีนี้ก็ได้ข้าว ไม่มากเท่าไหร่ นะฮะ แต่ก็ น่าจะเท่ากับปีที่แล้วนะครับ น่าจะเท่ากับปีที่แล้วสำหรับ ข้าวของเรานะ นี่นะครับเป็น ถั่วสวนถั่วก็ได้ปลูกเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ปักค้างเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่า ก็งอกขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็หว่านถั่วเหลืองข้างๆด้วย นี่เป็นบรรยากาศของ ท้องไร่ท้องนายามเย็นๆนะฮะท้องไร่ท้องนายามเย็นๆที่ นำมา ให้ คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวสวน ชาวนา ในจังหวัดแพร่ บ้านผมนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการปลูกถั่ว นี่ก็เป็นการปลูกถั่ว ปักค้างเป็นที่เรียบร้อย นะให้ดูบรรยากาศกันนะฮะ แดดอ่อนๆรำไรรำไร สวยๆนะครับ บรรยากาศดีๆ แต่ช่วงนี้ก็ไม่มีในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะเพราะว่า ชาวนาก็ไม่ได้เผานะครับ ไม่ได้เผาในเรื่องของนา ไม่ได้เผาในเรื่องของฟางนะครับ ก็ ไม่เกิดในเรื่องของ PM 2.5 ในจังหวัดแพร่นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ บรรยากาศแบบนี้ สบายๆกันเลย นะ นี่เป็น บรรยากาศที่เรานำมาฝากกันนั่นเองนะฮะ ที่นี่ก็เป็น ถั่วเหลืองนะครับ ก็แก่เป็นที่เรียบร้อย ก็เก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อย ก็ตากไว้ให้แห้งนะฮะ ตากไว้ให้แห้งก็กระเทาะเปลือก ก็จะเป็นถั่วเหลือง เป็นพันธุ์ต่อไปนั่นเองนะครับ นี่นะ บรรยากาศแบบนี้ แดดอ่อนๆ แดดสบายๆ นี่แหละฮะ วิถีชีวิตของชาวนาชาวไร่นะครับ ในปัจจุบันนั่นเองนะ สำหรับที่นาบ้านผมนั่นเองนะ ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับที่นำมาฝากกันนะครับ เป็น EP แรกสำหรับวันนี้นะ เป็น EP แรกสำหรับวันนี้ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเยอะๆ นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ที่นำมาฝากกับคุณผู้ฟังกันนั่นเอง ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตคลิปดีๆ มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนั่นเอง ขอบคุณมากนะครับ